อรุณสวัสดิ์นะคะ ขอโทษนะคะที่เจ้าไมโลเห่าเสียงดังทั้งที่ยังเช้าขนาดนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พวกเราตื่นพอดีอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้อย่าลืมไปทานอาหารเช้ากันนะคะ พอดีวันนี้ทางรีสอร์ทได้อะโวคาโดสดๆมาจากชาวไร่แถวนี้ค่ะ วันนี้เลยทำสลัดโรลอะโวคาโดพิเศษแค่วันนี้เลยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ ระวังเตะถังน้ำที่วางไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็คือ
เตรียมตัว
นับ
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ้าไมโลบอกว่าไม่ให้วิ่งไง
นี่เราติดอยู่ในหลุมจริงใช่ไหมคะพี่พีท
อืม ก็คงจะใช่นั่นแหละ พี่ว่าเราสองคนมาทบทวนกันอีกครั้งดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เราสองคนอะเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆมาสามวันติดแล้วนะคะพี่พีทแล้วมันเหมือนเดิมเป๊ะอะหนูคิดว่ามันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญอะ
คนเรามันสามารถเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆได้ทุกวันนั่นแหละ เราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้
พี่ก็พูดแบบนี้ทุกครั้งอะแล้วสุดท้ายเป็นไงช่างมันเถอะตลอด
พี่แค่ไม่อยากทำให้บรรยากาศมันเสียแค่นั้นเอง พี่ไม่ได้อยากทะเลาะกับหนูนะ
หนูว่า เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่พี่พูดว่า ถ้าเรามีเวลาคุยกันมากกว่านี้ก็คงจะดีเนาะ
นี่หนูจะโยนบาปให้พี่เหรอ
ก็ถ้าพี่ไม่พูดแบบนั้นอะอะไรบางอย่างมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ
แล้วถ้าพวกเราต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยกันแบบซ้ำๆเดิมๆกับทุกวันแบบเนี้ยหนูจะรู้สึกยังไง
หนูก็คงรู้สึก อยากให้พี่รับฟังหนูมากขึ้น พี่ไม่ต้องรีบหาคำตอบ รีบแก้ไข แค่ฟังค่ะ
พี่ก็อยากฟังนะ แต่พี่ก็แค่กลัว กลัวว่าจะได้ยินคำว่าพี่ทำให้หนูเจ็บมากกว่าทุกครั้งที่เคยได้ทำ
เวลาบางช่วงอาจไม่ได้มีไว้ให้เดินผ่าน แต่มีไว้ให้เรากลับไปฟังในสิ่งที่เคยละเลย บางครั้งการวนซ้ำมันไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากใจสองคน ที่ยังไม่กล้ามองตากันอย่างเข้าใจ ยังไม่กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด และยังไม่กล้ายอมรับในสิ่งที่ผิดพลาด ถ้ารู้ว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง วันนี้ยังเลือกที่จะเงียบ และเลือกที่จะทะเลาะกันแบบนี้อยู่ไหมคะ ถ้าอยากออกจากที่เดิม บางทีอาจจะต้องย้อนกลับไปที่ประโยคแรก ประโยคที่เราไม่ได้พูดให้จบก็ได้ค่ะ
พี่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่าคุ้นๆอะ
ใช่ค่ะ คุณจริงด้วย ใครกันนะ
เฮ้ยนึกออกแล้วนั่นมันคนที่เราเจอตอนที่เรามาถามทางที่รีสอร์ทไม่ใช่เหรอคืนวันนั้นอะ
เฮ้ยจริงด้วยค่ะผู้หญิงคนนั้นที่ชอบใส่ชุดสีดำ
จากคำพูดเขาอะพี่ว่าเขาต้องรู้อะไรแน่นอนเลยอะ
ๆงั้นเราลองไปถามเขาดูไหมคะ
เฮ้ย
คนอะไรหายเร็วชะมัดอะ
ไม่ ไม่มีแล้วอะ
เฮ้ยหายไปแล้ว
ฝั่งนั้นก็ไม่มีอะ
ฝั่งนี้ก็ไม่มีค่ะ
หายไวชะมัด
อืม
โอ้ยแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย
พี่ว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อเหรอ
ไม่รู้สิ บางทีเราอาจจะต้องกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ต้นทางเหมือนที่เธอคนนั้นว่าไว้ก็ได้
กลับไปในวันที่เราทะเลาะกันเหรอ
หรือบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกแรกที่ทำให้เราสองคนห่างกัน เอางี้ เราลองมาทำตามเหตุการณ์ที่เหมือนวันนั้นกัน เผื่อว่าบางทีเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเจออะไรที่ทำให้เราสองคนเนี่ยต้องมาวนลูปอยู่ที่เวลานี้
พี่จำได้ไหม ตอนนั้นที่เราทะเลาะกันอะมันเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะ แต่มันกลับทำให้ทุกอย่างมันพังอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนไม่ยอมพูดกัน ได้แต่เก็บเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้มันกลายมาเป็นช่องว่าง
บางทีเราอาจจะไม่ได้วนลูปเพราะเวลา แต่อาจจะเป็นเพราะใจเราที่ไม่เดินหน้าก็ได้
ใช่
งั้นเรามาเริ่มต้นใหม่กันไหมคะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในวันเดิม แต่พี่จะไม่ขอรู้สึกแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว
หรือพรุ่งนี้เราอาจจะตื่นมาแล้ว
กลายเป็นแค่ความฝัน
ผ้าม่านปลิว
เคลียร์
เสียงนกร้อง
เคลียร์
เสียงลมกับใบไม้ไหว
เคลียร์
เสียงหมาเห่า
เคลียร์
แล้วก็
เจ้าไมโล อย่าเสียงดังสิ
ครบเรียบร้อย ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ
งั้นก็แปลว่าเรายังอยู่ในลูปเดิมใช่ไหมคะ
แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำไม่เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เอาโซเมตหนึ่งแก้วค่ะ
แล้วก็เอายูสุสเตลล่าหนึ่งแก้วค่ะ
คะ ทั้งคู่รู้ได้ไงคะว่ามีสองเมนูนี้เพราะวันนี้ร้านเพิ่งเริ่มเปิดเป็นวันแรกเองนะคะ
อ๋อ พอดีว่าพวกเราอยากลองกินสองเมนูนี้ค่ะก็เลยลองสั่งดู
ลองอะไรอะกินจนจะจำส่วนผสมได้อยู่นะ
พี่สั่งให้แล้วค่ะ
เฮ้ย เกือบล้มแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะเมื่อกี้สะดุดขาตัวเองอะ
คราวหลังก็ระวังหน่อยแล้วกัน
แปลกจังเลยค่ะ ถ้าเป็นปกตินะพี่คงจะบ่นหนูจนหนูหูชาแล้ว
เพราะถ้าหนูซุ่มซ่ามเนี่ยพี่ก็แค่จะคอยระวังให้หนูเท่านั้นเอง
พี่ไม่โกรธหนูจริงๆหรอคะ
เพราะถ้าเราต้องมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบเนี้ย มันก็กลับไปทางอีก พี่ไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว อีกอย่างถ้าหนูรู้สึกผิดหนูก็แค่บอกพี่ตรงๆ พี่โอเค
ประโยคยาวบลื้อที่พี่พูดเมื่อกี้ พี่แค่เป็นห่วงหนูแหละ
ก็ถ้าหนูต้องเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วพี่ต้องอยู่ในวนลูปนี้อยู่คนเดียวเนี่ยพี่ว่าพี่คงกั้นใจตายแน่ๆอะ
สรุปแล้วก็คือ การที่มีหนูอยู่ด้วยมันดีกว่าชัดๆ
ก็คงต้องยอมรับแบบนั้นแหละว่ามันจริง
เจ้าไมโลอย่าเสียงดังสิ
เฮ้ย เหมือนเดิมอีกแล้วสินะ มิว มิว ตื่น มิว มิว หนูตื่นดิ หนูยังเงียบแบบนี้ดิมิว มิว มิว มิวตื่น มิว หนูยังเงียบแบบนี้ดิ มิว